ดูเหตุการณ์ที่นนทบุรีเมื่อคืนหน่อยนะครับมีการยิงกันระหว่างตำรวจและก็คนร้ายซึ่งเป็นตอนแรกเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ ทางฝั่งผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับเขาบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่สี่แยกไฟแดงไฟแดงหนึ่งนะครับในนนทบุรีกับเพื่อนอีกคนหนึ่งฮะคนละคันนะครับแล้วปรากฏว่าสายตรวจท่านเนี่ยมีการไปขอตรวจขอตรวจค้นตัวนะครับแต่ปรากฏไอ้สองคนนี้
ก็ล้มลูกระนาดเอง มันล้มไปแล้ว
พิรุธมันแตกเลยครับมันหนีเลยนะฮะ
อ๋อเนี่ยนะแล้วก็วิ่ง
ตำรวจสายตรวจก็เลยต้องไล่ล่าติดตามตัวนะครับ
วิ่งหนีแล้วก็วิ่งย้อนกลับโอเค
พี่บัดดี้วิ่งไป
สุดท้ายหนีเข้าไปในซอยวัดชมพูเวศแถวแถวสนามบินน้ำฮะ
วิ่งไปคนเดียว
แล้วสุดท้ายครับหนึ่งในนั้นก็คือคนชื่อเอหัวลาย
มันก็หนี แล้วมันก็ล้มลูกระนาดเอง
รถดันไปสะดุดหลังเต่าไอ้
มันล้มไปแล้ว
ลูกระนาดนะครับ เสียหลักล้มครับแล้วก็วิ่งเข้าป่าปรากฏว่าสายตรวจตามทันจะไปแทงสายตรวจนะฮะเลยต้องโดนอีกนายหนึ่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยนะแล้วก็วิ่ง วิ่งหนีแล้วก็วิ่งย้อนกลับโอเค
พี่บัดดี้วิ่งไป
เอาปืนยิงสยบไปสองนัดนะครับอ่ะดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยหลังจากหนีตรงสี่แยกนะครับ
วิ่งไปคนเดียว มันก็หนี แล้วมันก็ล้มลูกระนาด
อ๋อเนี่ยนะแล้วก็วิ่งวิ่งหนีแล้วก็วิ่งย้อนกลับโอเค โอเคพอ
แม่งร้อนเลยเมื่อกี้แมงสาบเดินบินมาจากไหนนู้นลงเกิดโดนกูเนี่ยเลย
นี่ฮะยิงสยบไปสองนัดด้วยกันนะครับเห็นบอกเข้าแขนนะเบื้องต้นนะฮะเอหัวลายหรือที่เขาเรียกกันว่าเอหัวลายท่าอิฐคนติดตามมาเยอะนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยหลักหลายครึ่งหมื่นต้องมีอะอย่างต่ำ
มันก็หนี แล้วมันก็ล้มลูกระนาดเอง มันล้มไปแล้ว
อ๋อเนี่ยนะแล้วก็วิ่ง
เนี่ย นี่นะฮะเห็นบอกว่าในพื้นที่ท่าอิฐเนี่ยคนก็รู้จักเอหัวลาย
วิ่งหนีแล้วก็วิ่งย้อนกลับโอเค
พี่บัดดี้วิ่งไป
กันนะครับแล้วปรากฏว่า
วิ่งไปคนเดียว
ตำรวจบอกอ๋อก็รู้จักเหมือนกันนะฮะแต่รู้จักเอหัวลายในฐานะ
มันก็หนี แล้วมันก็ล้มลูกระนาดเอง
นี่คือหัวจ่ายเคลื่อนที่ได้นะครับหัวจ่ายยาเสพติดแบบเคลื่อนที่ได้เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้หลังจากคุมตัว เอ ได้เพราะยิงไปสองนัดนะฮะต้องเอาตัว เอ เนี่ยส่งโรงพยาบาลก่อนแต่จากการตรวจค้นตัว เอ หัวลายเบื้องต้น ทั้งตรวจค้นตัวนะฮะแล้วก็ตรวจค้นกระเป๋าที่เขาสะพายมาด้วยคุณผู้ชมครับโอ้โหที่บอกหัวจ่ายเคลื่อนที่เนี่ย ยาเสพติดเพียบเลยนะครับ ค้นตัวเมื่อวานเนี่ยเจอยาบ้าหลักพันเม็ดติดตัวนะครับก็เลยเรียกหัวจ่ายไงฮะเพราะมันไปที่ไหนมันส่งยาได้หมดเลยนี่นะครับส่วนเพื่อนอีกคนที่บอกหนีด้วยกันเจอตอนสี่แยกสองคันมอเตอร์ไซค์สองคนใช่ไหมครับ เห็นเอรถล้มเพื่อนมันไปเลยครับหนีเข้าซอยวัดชมพูไปเรียบร้อยไม่เป็นไรฮะตำรวจบอกเดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติมนะครับในขณะเดียวกันหลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับทางผบ.หมู่ปราบปรามสภ.เมืองนนทบุรีนะครับตำรวจนายนี้คือคนที่จะถูกเอหัวลายแทงนะครับ คนที่ไล่บี้เอตอนที่รถล้มอ่ะแล้วมันวิ่งหนีนะครับนายนั้นเลยนะฮะเจ้าของกล้องเอ่อจ่าสิบ ตำรวจนครินทร์ปานันนะฮะท่านบอกว่า เอ่อทราบว่ามีการออกตรวจตามหน้าที่พร้อมกับนายตำรวจอีกนายหนึ่งก็คือ สิบตำรวจตรีณัฐวัฒน์นะครับคุณผู้ชมฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอมาถึงบริเวณคลังเชื้อเพลิงใกล้ๆกับสนามบินน้ำนะในพื้นที่ท่าทรายนะครับที่เมืองนนทบุรีไปเจอมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยสองคันนะก็ขอให้จอดเพื่อตรวจค้นตรงสี่แยกนะครับแต่ปรากฏสองคนนี้มันบิดหนีด้วยความเร็ว เข้าไปในซอยนนทบุรีสามสิบสามก็คือซอยวัดชมพูเวก ระหว่างนั้นครับเอหัวลายหรือชื่อจริงก็คือรัฐวัฒน์ภูลวัน หนุ่มวัยสามสิบสองปีขี่รถสะดุดลูกระนาดในซอยจนล้มครับแล้วก็พยายามประคองรถ แต่เห็นตำรวจมาทันตามภาพซ้ายมือเลยนะฮะ พยายามประคองรถแต่เห็นตำรวจมาปุ๊บมันทิ้งรถเลยครับแล้ววิ่งหนีเข้าป่าหญ้าข้างทางส่วนอีกหนึ่งคนพอเห็นเพื่อนรถล้มบิดมอเตอร์ไซค์หนีเข้าไปในซอยฮะ โอ้โหรักเพื่อนมากนี่เอหัวลายต้องดูภาพนะแล้วต้องรู้ว่าเพื่อนเราเป็นคนยังไงนะฮะที่คบกันอยู่หลังจากนั้นครับจ่าสิบตำรวจนครินทร์ซึ่งซ้อนท้ายโดดลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจแล้ววิ่งไล่กวดเอหัวลายเลยครับเพื่อดูว่า นายตำรวจอีกคนที่วิ่งตามไปเนี่ยบาดเจ็บหรือเปล่าปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะ ตัวของจ่าสิบตำรวจนครินทร์นี่แหละเลยกลายเป็นคนที่ถูกเอหัวลายเอามีดพกจ้วงแทงเข้าที่หน้าท้องเนี่ยหนึ่งทีนะครับแล้วเอหัวลายก็พยายามจะแทงซ้ำเพื่อหลบหนีแต่ปรากฏว่าสิบตำรวจตรีณัฐวัฒน์ครับ เห็นเหตุการณ์เลยตัดสินใจชักอาวุธปืนขึ้นมายิงสกัดเข้าที่แขนเอหัวลายสองนัดนะครับเห็นบอกโดนแขนข้างซ้ายกับข้างขวานะฮะอย่างละนัดเลยทำให้เอหัวลายเนี่ยสิ้นฤทธิ์ครับ เลยทำให้สายตรวจทั้งสองท่านนี้ควบคุมตัวได้นะครับแล้วก็มีการค้นตัวเอหัวลายปรากฏว่าเจอยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าโชคดีจริงๆที่จ่าสิบตำรวจนครินทร์คนที่พยายามวิ่งตามเอหัวลายและโดนจ้วงแทงสองทีเนี่ย
ระหว่าง
คุณผู้ชมท่านไม่เป็นไรนะครับ
เข้าซอยวัด
ท่านสวมเสื้อเกราะเอาไว้ตรงหน้าท้องครับ โดนจ้วงก็เลยไม่เข้าครับปลอดภัยนี่ท่านนี้นะฮะฟังเสียงท่านหน่อยแล้วกันนะครับจ่าสิบตำรวจนครินทร์ครับ
ก็วิ่งตามมา เบื้องต้นอ่ะให้ให้เขาหมอบลงเอามือออกมาเขาไม่เขา เขาไม่ยอมหมอบแล้วมือล้วงไปที่มีดซึ่งไอ้บุ้งอ่ะเห็นเห็นมีดอยู่แล้ว แล้วพอเขาสะบัดผมหลุดได้เขาก็พุ่งมาใส่
จุกอะไรไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
ไม่จุกไม่อะไรนะถ้าไม่มีเสื้อเกราะนี่เรียบร้อย
นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่ามีการคุมตัวเอหัวลายเนี่ยส่งโรงพยาบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะเดียวกันน่ะเอาข้อมูลล่าสุดหน่อยนะฮะผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศรนะท่านบอกว่าช่วงการไล่ล่าจับกุมเนี่ยยืนยันอีกครั้งหนึ่งจากหลักฐานกล้องติดตัวตำรวจนะครับ
ก็น่าจะ
ผู้ต้องหาก็คือเอหัวลายเนี่ยพยายามจะต่อสู้ แล้วก็ขัดขืนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยเลยจำเป็นต้องใช้อาวุธปืนนะฮะเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้อาวุธปืนในการยิงสยบสองนัดนะครับแล้วตำรวจก็สามารถตรวจค้นเจอยาเสพติด อยู่ที่ตัวของ เจ้าเอหัวลายเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโดยล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าของกลางนะครับที่ทางตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์อายัดเข้ามาได้ตอนที่ตรวจค้นตัวเอหัวลายนะครับคุณผู้ชมลองฟังดูนะฮะเจอยาบ้า หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง เม็ดนะครับยาไอซ์ สิบเก้าจุดแปดเก้า กรัมยาเคอีก สามจุดแปดสอง กรัมอันนี้อยู่ติดตัวผู้ต้องหาเลยนะครับ แล้วก็ยังเจอเครื่องชั่งแบบดิจิตอล โอ้โหมันพกเครื่องชั่งดิจิตอลแบบพกพานะครับ ตำรวจนำของกลางเหล่านี้ส่งพนักงานสอบสวนแล้วนะครับแล้วก็ส่งตัวผู้ต้องหาไปตรวจสารเสพติดรวมถึง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับทางฝั่งเอหัวลายนะครับในขณะเดียวกันเดี๋ยวจะขยายผลนะฮะตามหาตัวเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานนี้แล้วทิ้งพี่เอหัวลายไว้เลยนะครับแต่เอหัวลายจะโดนแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก่อนนะครับนั่นก็คือครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายแล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นี่คือข้อหาหนักนะฮะ โอ้โห หายบาดเจ็บเนี่ยน่าจะติดคุกยาวๆเลยทีเดียวนะครับพี่เอหัวลายนะฮะ นี่คือหัวใจระดับแบบเคลื่อนที่ได้นะครับในนนทบุรีนะฮะเมื่อวานนี้โดนตำรวจควบคุมตัวได้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ